เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับผมโอเคในคลิปนี้นะครับผมก็จะไปถล่มรังโจรนะครับผม ซึ่งรังโจรที่ผมจะไปมันก็คือเป็นสถานที่ที่มีชื่อว่า Thief Landing นะครับ เป็นอยู่แถวทางตอนใต้นะครับผมคือเกมนี้นะครับ อยู่ทางใต้นะครับผม ซึ่งก็ ผมจะไม่ขี่ม้าไปอย่างแน่นอนนะเพราะว่าคือมันไกลมากนะครับ ผมจะ fast travel ไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเค fast travel ไปที่Thief Landing นะครับอยู่ไหนวะนี่ไง Thief Landing โอเค ซึ่งถ้าที่ผมไปดู YouTube มานะจะเป็นสถานที่ที่ มี gold nugget ด้วยนะครับผม ซึ่งเอาไปขายนี่ก็ได้ราคาดีเหมือนกันนะครับผมก็เลย จะไปที่นั่นนั่นแหละนะเพราะมันมี ทองนะครับผม คือเป็นสถานที่น่าสนใจนะครับมันมีทองอยู่ตรงเรือนะถ้าใครที่เคยไปก็จะรู้นะว่า ตรงนั้นคือมันจะมีเรืออยู่นะครับ พอมา fast travel ไปนะต้องใช้เวลาหน่อย แอบโหลดฉากแบบเนียนๆครับผมฉากแบบนี้ผมว่า โอเคนี่ไงมาถึงแล้วนะครับสถานที่นะครับ ที่แหละคือสถานที่ที่เรียกว่า Thief Landing นะครับ เป็นว่าเป็นรังโจรอะไรประมาณนั้นแหละนะครับเพราะว่า เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งครับลองมาสำรวจดูมันเป็นสถานมันเป็นแบบ ขึ้นในแบบแดงๆหมดเลยนะครับ แสดงว่าแม่งต้องไม่ใช่เป็นมิตรแน่ๆคนแถวนี้นะครับน่าจะเป็นโจรอะไรประมาณนั้นนะครับผม คิดว่า ชื่อมันก็บอกอยู่นะครับ โอเค สอดมาก่อนจอดตรงนี้ปลอดภัยเปล่าวะ แม่งยังมีตัวเดียวในเกมด้วยกว่าจะหา ได้นะครับโคตรนานเลยตัวนี้ มันไม่ได้ spawn ง่ายๆเลยครับโอเค น่าจะปลอดภัยแล้วไล่มันไปแล้วนะครับ ลืมเก็บอาวุธมาจากม้าว่ะ บอกเลยว่าลูกโม่สองอันยังไงก็ไม่รอดนะครับ สองกระบอกไม่รอดแน่นอนนะเพราะว่าแม่งมีเยอะมาก ปืน midnight ไม่เอานะผมไม่ค่อยชอบปืนทรงนั้นเท่าไหร่นะครับ ชอบปืนแบบเป็นลูกโม่แบบสไตล์คาวบอยอย่างนี้เนี่ยนะครับ เอา shotgun ไปโอเคเอาเซตนี้แหละนะครับ shotgun บ้างแล้วก็ปืนอื่นบ้างนะครับผมสลับกันไปนะครับ โอเคทีนี้ก็น่าจะพร้อมลุยได้แล้วแหละนะครับ
One more time.
เราไปจอดไว้ตรงไหนเดี๋ยวไว้มาตัวเนี้ย โอเคลุยครับผม ยังไง เริ่มขึ้นแดงๆแล้วครับผม เล็งแม่งก่อน เปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผมแม่งยังไม่รู้ตัวนะครับ โอเค ยิงแม่ง ยิงออกมาทะเลทาร่านะครับ อะไรมึงแล้ว มันมีเยอะมากนะครับเดี๋ยวโค้ดตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะอยู่ตรงข้างหน้ากันหมดนะครับก็เลย cover ตรงนี้ได้อยู่ไม่อยู่ทางข้างในนะครับเราต้องเข้าไปโอเคเราจะเข้าไปข้างในยังไงวะเนี่ย ไม่น่าจะใช่ทางนี้นะผมว่า ต้องมีอีกทางหนึ่งนะครับ ต้องเข้าไปตรงทางที่มันเป็นแบบตรงท่าน้ำตรงนั้นนะครับ น่าจะใช่ นี่เข้าไม่ได้หรอกเพราะมันล็อกจากทางด้านในนะผมว่า โอเค นั่นไงแม่งยิงมาแล้วแสดงว่าทางเข้าน่าอยู่แถวๆตรงนี้นะครับมันถึงยิงออกมาได้นะครับ เรียบร้อยมึง โอเคใช้ shotgun บ้างแต่ระยะนี้คือสถานการณ์นี้คือใช้ shotgun ไม่น่าได้ วิ่งออกมาทะเลอะทะล่า ก็ตายไปตามระเบียบนะครับ อะไรมึงแล้ว วิ่งมาตามเพื่อนมึงเลยนะ หัวแตกไปซะโอเคหมดยังวะ ไม่หมดง่ายแล้วผมว่าแม่งยังยิงอยู่เลยเนี่ย แม่งแบบ แหล่งซ่องสุ่มเลยด้วยไอ้เชี่ยแม่ง อยู่กันเป็น10นะครับ แม่งระยะแม่งไม่ได้วะ เข้าไปใกล้มีอีกหน่อยนะครับ โอเคตรงนี้น่าจะได้โหมึงวิ่งมาอย่างนี้เหรอ นี่มึงแตกไปตามระเบียบ ตรงนั้นน่าจะได้อยู่โอเคได้นะครับ ระยะไม่ไกลมาก ยิงมาจากบนเรืออีกนะครับไอ้เชี่ยยังมีเยอะเลยนี่ว่ะ ไม่หมดง่ายครับผมไม่หมดง่าย มึงจะเอาเหรอ ไม่อะมึง อะไรอะไรอะไร น่าจะหมดแล้วนะตอนนี้ คล้ายๆเมื่อกี้เหมือนในแบบอีกตัวหนึ่งนะครับ มันอยู่ทางด้านนอกนะครับผมเก็บมันดีไหมวะ ค่าขนาดนี้แม่งต้องเก็บให้หมดแล้วแหละนะครับจะเหลือไว้ทำไมตัวเดียว โอเครูดของดูก่อนว่ามีของอะไรเจ๋งๆหรือเปล่านะครับผม อะไรวะ70 เซนเองเหรอวะเป็นโจรหรือเป็นยาจกวะเนี่ย เชี่ยแทบไม่มีตังค์ติดตัวสักบาทไปเก็บไว้บนเรือหมดแล้วแน่ๆนะผมว่าหมกครับผมไอ้พวกนี้มันต้องหมกอยู่แล้วก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อของที่มัน ของที่ได้จากมันนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะครับ ปล้นเอาจากมันนี่แหละ เดลโลโบพวกแก๊งพวกนี้ชื่อนี้เนี่ยโอเครูดยาวๆผมจังหวะนี้ โอเคผมน่าจะรูดหมดแล้วแหละนะครับจะไปแบบว่า รูดของบนเรือกันเลยนะครับผมคิดว่าแถวๆนี้นี่น่าจะรูดไปหมดแล้วแหละนะครับ กระสุนกลับคืนมาบ้างนะครับกับ บุหรี่นะครับผม เรียกว่าอะไรไม่รู้ซิก้าไม่ใช่บุหรี่นี่นะครับ คือว่าคลังของที่มันแบบว่ามีนะครับตอนนี้ นำมาเก็บไว้ในเรือหมดแล้วนะครับ นี่ไงโกนักเก็ต นำมาวางไว้อย่างนี้เลย สอบตรงนั้นก็น่าจะเป็นเงินมันหรือเปล่านะ gold nugget มีแค่นี้เองเหรอ shotgun shell สูบลูกซองนะครับผม gold nugget อีกหนึ่งอันนะครับหนึ่งก้อน gold nugget นี้ก็ได้หลายตังค์แล้วนะครับ โอเค ขายให้เขาเรียกว่าอะไรวะ จำชื่อมันไม่ได้ที่มันรับซื้อของโจรนะ อยู่แถวแบบว่า อีกเกาะหนึ่งนะครับ หรือว่าเมืองเอมเมอรัลด์นะครับ ไม่เชิงเป็นเมืองนะครับ เหมือนกับเป็นแบบว่าทุ่งโล่งๆนะครับ โอเคตรงนี้นี่คือเข้าไปได้ไหม น่าจะไม่ได้นะครับ เป็นบ้าน หรือว่าโง่ๆธรรมดาหลังหนึ่งนะครับ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับขอไปขายดีกว่านะครับดูซิว่าปล้นครั้งนี้ได้มาเท่าไหร่นะครับ ไม่เชิงปล้นนี่มาถล่มรังโจรนะครับมันก็คือมาปล้นโจรนั่นแหละนะครับ มาฆ่าแล้วก็เอาของมันนะครับก็ไม่ต่างอะไรจากปล้นหรอก มันมีม้ามาปล้นม้าไปเลยดีไหมวะ ปล้นไปก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับผมว่า หรือว่าจะลองดูวะผมมันจะได้เยอะม้ามอร์แกนวะ
Okay.
เป็นม้าของอาร์เธอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ โอเคตอนนี้ผมก็จะเอาของไปขายนะครับผมก็ดูว่าตรงไหนนี่คือใกล้ที่สุดนะครับ น่าจะใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นตรงเอเมอรัลด์นั่นแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่เอเมอรัลด์นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงที่เอเมอรัลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปขายกันดีกว่านะครับ หรือว่าจะได้สักเท่าไหร่แต่ผมว่านะก็น่าจะได้เยอะพอตัวเลยนะเพราะว่าทองนี่มันก็ไม่ใช่แบบว่า ของที่แบบขายได้ราคาถูกๆนะครับ มันคือสิ่งที่มีค่ามากนะครับสำหรับในเกมนี้นะครับ แค่10 เหรียญนี้ก็เยอะแล้วนะครับเกมนี้ ค่าเงินของสมัยก่อนมันก็อย่างเงี้ยแล้ว มันก็คือเกม GTA เวอร์ชันย้อนยุคนะครับ โอเค ขายนั้นไปนะครับไม่รู้ไปเก็บมาตอนไหนจำไม่ได้ได้ไป25 เหรียญโอเค3ก้อน75 เหรียญโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็มี gold plate buckle นะเข็มขัดทองใช่บอกว่าไม่รู้มันคืออะไร โอเคน่าจะหมดแล้วนะไม่มีอะไรให้ขายแล้วนะครับผม
While since you were through here.
รวมๆก็ถือว่าได้มาแบบว่า
Quick nosy.
เกือบ100 เหรียญเลยนะครับ ไม่ถึง100นะครับ75บวก25นะ75คือทองที่ขายได้กับตังค์ที่เก็บมาได้นะครับสำหรับอีก25 เหรียญนะครับโอเคก็ถือว่าคุ้มค่าครับผมก็สำหรับ Red Dead Redemption ถล่มรังโจรในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ